อ่ะ ตอนนี้เราก็แวะที่ตลาดนะทุกท่าน มาซื้อข้าวเอาไปฝากคุณพ่อเพิ่น เท่าไหร่ โลเท่าไหร่
โล 25 125 บาททั้งหมด
โล 25 จักถุง ห้าถุง อันนี้ข้าวใหม่บ่
ข้าวใหม่จ้ะ
ข้าวเหนียวใหม่
ข้าวเหนียวใหม่จ้ะ
เออ เอาหมดเลยบ่ มีอีกบ่
เราไม่ได้เอามา นี่เราก็มาขายตลอด
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าถุง เอากินส่ำนี้ก่อนซะนะ บ่ว่าอันซื้อแล้วก็ซื้อเลยนะ บ่ได้เอาเงินเพิ่น ที่เหลือก็จะให้เป็นเงินสดเพิ่นน่ะนะ เออ เอาเพิ่นจ่ายแล้วบ่เงิน เท่าไหร่ 125 อ่ะ 100 เหลืออีก 25 เดี๋ยวรอก่อน <laughs> 125 ซื้อข้าวเหนียวไปฝากเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นกินผู้เดียวนะ โมจิบ่ค่อยกินเท่าใดดอก อันนี้ถุงหนึ่งน่าสิโลหลายคาบอยู่ได้ เรากินผู้เดียวนะ สองเทื่อเนาะ ถุงหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวถ่ายอีก 25 บาทเด้อ ถุงละโล อ่ะ ขาดอีก 25 บาท นี่ถูกเลขเลี้ยงบ่ เงินค่อยเลี้ยงนะ ค่อยไม่ได้ถูกเลย ไม่ให้ค่อยพอบาทเลย เลี้ยงถูกเลข
เงินใครก็เลี้ยงอามึงไม่ได้หรอ
โอ้ จ่ายละ วันที่เท่าไหร่นั่นนี่ วันที่เท่าไหร่
ที่ 25 26
วันที่ 25 26 ต้องได้หยุดงานนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นจะพาไปงานกฐิน เออ
25
เออ
พระจะไปกับเจ้า พระไม่อยากจะไปกับอาจารย์
เอาทะเบียนรถไหนเนาะบัดนี้ เออ ไป ไป เราไปต่อ ไป ขึ้นมา
รถเอ้ย สุดเร่งอยู่ได้ ทานงานอยู่ได้
วันนี้เราเข้าเมืองหมดไป 125 แล้ว ซื้อข้าวสารนะท่าน ว่าจะซื้อเป็นกระสอบมัน 1,000 กว่าบาทเนาะ อยากจะเหลือเงินให้คุณพ่อเอาไว้ใช้จ่ายนะท่าน ถ้ามันไม่พอคุณพ่อก็เอาเงินสดนะไปซื้อเอา ไป ซื้ออะไรตรงนี้ เอาเงินเนี่ยจะไปซื้อเอาเอง เอางั้นเจ้าจะไปซื้อก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปจ่าย เจ้าอยากซื้ออะไรก็ซื้อ ไปทุกท่าน เดี๋ยวให้คนบ้าเห็ดไปซื้อ เพราะว่าเพิ่นเป็นแม่บ้านนะ อยากได้อะไรก็ซื้อเอา ร้อนมากเลยทุกท่านเลย นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปซื้อปูน 3 กระสอบนะ ซื้อปูน 3 กระสอบ ไม่รู้ว่ามันจะเหลือเยอะเท่าไหร่นะ เท่าไหร่เอ่ย 560 บาท
เออ แล้วก็หากุญแจเฮียกันนะ ไปเบิ่งรถเลยไปหากุญแจ
560 บาททุกท่าน
เดินวนหาอยู่
เดี๋ยว มอเตอร์ไซค์ก็บ่แพงไหน 32,000
เฮียสนใจ <laughs> เฮียสนใจรถนะพี่น้องเอ้ย ไป
เอาตาและไข่นี่ล่ะ
ไข่บ่ เอาไว้นี่ ไข่เอาไว้นี่ เดี๋ยว ยกก่อน รองก่อน นะ โอเค ไป
รถ รถ รถเยอะ
รถเยอะมากเลย
รถ รถกระบะนะ
ไป ทีนี้เราก็จะไปซื้อปูนนะท่าน 3 กระสอบ ตอนแรกว่าคิดอยู่สุดทางเลยนะ ว่าเอาสองหรือเอาสาม ถ้าเอาสองไม่พอนี่ งานเข้าอีก ถ้ามันขาด มันจะขาดประมาณครึ่งกระสอบทุกท่าน ถ้ามันเหลือ มันเหลือประมาณครึ่งกระสอบ เท่าที่ผมเดาดูนะ เพราะฉะนั้นเราซื้อสามกระสอบเลยดีกว่า เขาไม่มีขายคือสองกระสอบครึ่ง เอา 3 กระสอบ
ลุ้นให้ร้านเปิดก่อนตาอ้วน
เขาเปิดทุกวัน
ประกอบเหรอ
ร้านเนี้ย ร้าน หลังคาเหล็กเนี่ย สัปตวัตเนี่ยเขาเปิดทุกวัน มาซื้อปูนทุกท่าน
เขาก็จะตกใจเจ้าขี่รถอะไรมา <laughs> วันนี้มาแปลก <laughs> วันนี้มาแปลก
ซื้อปูนก่อน สวัสดีครับ ซื้อปูน 3 กระสอบก่อฉาบ ไป ซื้อปูนก่อน ซื้อปูน 3 กระสอบ รอบนี้ไม่ได้โอนจ่ายสด ว่าจะขอซื้อ2 กระสอบครึ่งก็คงจะไม่ขาย เอา3ไปเลย 4 โอ้
คือเบอร์น่ารักขนาดนี้เลย
1 2 3 4 5 เอ้า 500
คักแท้ซื้อมาจะใส่
ซื้อมาแต่ทะเล
ไม่บาท
37,000 รถไฟฟ้า แมน ขี่มันเปลืองน้ำมันอ่ะนะ มันบ่มีน้ำมันเติมแล้ว ขี่รถไฟฟ้าเนี่ยใครแน่ ใช่ ชาร์จไฟ ไป
ประหยัดน้ำมันเยอะเลยนี่
ไป โอ้หมาเห่าเฮ้ย
เอากางเกงไปซักขาน้ำเคยซื้อให้มันเก้า
ครับ สวัสดีครับ ดีครับ
มารถใหม่วันนี้
<laughs>
ไปดูกันนี่
สามค่ะ
3 กระสอบ แข็งแรง โอเค ขอบคุณครับ
รถใหม่นะ
โอเค
เปิดท้ายเปิดข้างเปิดได้หมด
โอเค ไปเรา
ครับครับ
ครับ
คนทำเห็นหลังคาถ้าไม่เห็นหลังคา
เดี๋ยวมีเวลาคนค่อยทำหลังคา
รถไฟฟ้าเนี่ย
รถไฟฟ้าครับ
ที่ได้ทำหลังคาแล้วก็เอาแผงตั้งบนเลย
แผงอันแบบนั้นอ่ะ มันก็มีแต่ว่ามันแพง
ไม่
ทำเองเนาะ เออ
ที่บ้าน วิ่ง
อืม
มอเตอร์
ตั้งเองใช่ไหม
วิ่งครับใส่เองเลย
อ๋อ ครับ ผมว่าจะซื้อแบบนั้นแหละแบบสำเร็จนั่นแหละโอ้ย 60,000 กว่าบาท
ไม่ทำหลังคาก่อนแล้วก็
ผมว่าอยากจะทำอยู่
แผง 400-500 วัตต์นะ
อืม
แผงนี้ก็ 2,000 กว่า
ครับ
แพงเนาะ
ไม่ได้แพงแล้วก็ซื้อมอเตอร์ดีๆ
ครับ
ที่มอเตอร์กับตัว
ครับ
ตัวแปลงไฟมาชาร์จ
อืม ครับผม เออ
หาตังค์ก่อนนะเก็บตังค์ก่อน
เดี๋ยวค่อยขยับขยาย ตอนนี้ชาร์จไฟบ้านไปก่อน
หาเงินก่อน
เออ
ครับ
ครับ เดินทางทุกท่าน โอเคครับผม ขออนุญาตเดินทางก่อนนะท่าน ได้ปูนมาแล้ว 3 กระสอบ สวัสดีครับ